ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเดินทางสั้นๆผ่านอินเทอร์เฟซของผู้ใช้งาน Allplan อินเทอร์เฟซของผู้ใช้มีโครงสร้างที่ชัดเจนและจัดวางอย่างดี พื้นที่ที่สำคัญที่สุดใน Allplan น่าจะเป็นแถบ Action ที่นี่คุณจะได้พบกับฟังก์ชันที่สำคัญทั้งหมด ซึ่งจัดเรียงตามหน้าที่ แต่ละพื้นที่มีบทบาทของตัวเอง ซึ่งคุณสามารถค้นหาฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องการสำหรับงานของคุณ ฟังก์ชันในพื้นที่สีน้ำเงินขึ้นอยู่กับบทบาทที่เลือกและฟังก์ชันในพื้นที่สีเทาเป็นฟังก์ชันทั่วไปที่คุณต้องการเสมอ และหากคุณพลาดฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งเพียงเปิดตัวกำหนดค่าแถบ Action และออกแบบหน้าที่ของคุณในแบบที่เหมาะกับคุณที่สุด ใน Allplan คุณทำงานใน Viewport ในการทำเช่นนี้คุณสามารถเลือกชุดค่าผสมเฉพาะหรือปรับ Viewport ได้อย่างอิสระบนจอภาพของคุณ เนื่องจาก Viewport เชื่อมต่อถึงกัน คุณจึงสามารถดับเบิลคลิกเพื่อขยายหรือย่อได้ แต่บางครั้งก็มีพื้นที่ไม่เพียงพอ ถ้าหากคุณมีสองจอจากนั้นคุณก็สามารถลาก Viewport ไปยังจอภาพอื่นได้ทำให้คุณมีพื้นที่ทำงานมากมาย และคุณสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่สำคัญสำหรับคุณได้อย่างรวดเร็ว Allplan ยังนำเสนอประเภทการแสดงผลที่แตกต่างกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นประเภทการซ่อนภาพร่างภาพเคลื่อนไหวหรือมุมมองที่สร้างขึ้นเอง เมื่อคุณทำงานกับหน้าต่างจำนวนมาก มักจะมีรายละเอียดที่สำคัญมากกว่าในมุมมองใดมุมมองหนึ่ง บางทีก็มีบางสิ่งรบกวนด้วย นี่ไม่ใช่ปัญหา แต่ละ Viewport เสนอความเป็นไปได้ในการควบคุมเนื้อหาที่แสดงเป็นรายบุคคล คุณจึงสามารถจับตาดูผลกระทบของการทำงานของคุณต่อส่วนประกอบอื่นๆได้อย่างง่ายดาย ที่ด้านซ้ายล่างคุณจะเห็นบรรทัดกล่องโต้ตอบ เมื่อคุณเลือกฟังก์ชันแล้ว Allplan จะบอกคุณที่นี่ว่าต้องทำอะไรต่อไปและแนะนำคุณอย่างปลอดภัย ที่ด้านบนคือแถบงาน คุณสามารถเปิดโปรเจกต์หรือสร้างโปรเจกต์ใหม่ได้ คุณสามารถควบคุมการมองเห็นองค์ประกอบได้ หรือปรับการตั้งค่าสำหรับโครงการของคุณในตัวเลือก ทางด้านขวาคุณสามารถเปิดหน้าสถานะ Allplan ได้ ข้อมูลนี้จะแจ้งให้คุณทราบว่าบริการทั้งหมดของเราทำงานอย่างถูกต้องหรือไม่ คุณสามารถเข้าสู่ระบบบัญชี BIM Plus ของคุณ หรือเปิด Allplan Shop และถ้าคุณติดขัดคุณจะพบตัวเลือกความช่วยเหลือต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเริ่มต้นการทำงานกับ Allplan คำแนะนำเครื่องมือเพิ่มเติมจะช่วยคุณได้ ในเนื้อหาเหล่านี้คุณจะพบคำอธิบายสั้นๆ ของฟังก์ชันต่างๆ พร้อมภาพเคลื่อนไหวและวิดีโอสั้นๆ เพื่ออธิบายฟังก์ชันต่างๆ ให้กับคุณรวมถึงลิงก์ไปยังข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม ในวิดีโอหน้าเราจะแสดงข้อดีของการทำงานกับโปรเจกต์และไฟล์ Drawing ใน Allplan